สวัสดีจ้า มื้อนี้อีหล่าสิพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อ น้ำปลาแดกอีหล่าปรุงมาแล้วเด้อจ้า อ่า แล้วก็มาปรุงต่อเนาะ ใส่แค่พริกนะจ้า เออ ใส่แค่พริก อ่า ขยำขยำ โอ้ย ฮ้อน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  อ่ะ ขยำขยำขยำให้มันเข้ากันเนาะ อ่า ซั่วซั่วไปเลยจ้ะ น้ำยาปรุงเนาะ ไอ้อีหล่าสิเฮ็ดเป็นแบบว่าใส่ปลาแดกกับใส่กะปิเด้อจ้ะ ปลาแดกกะปิน้ำตาล เออ แค่นี้เนาะ ใส่สามอย่างนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงเอารสชาติที่เจ้าของกินเนาะ แล้วก็ลวกเส้นลวกหยังเอามาผสมผสมกันเลย แล้วก็ใส่แค่พริกเนาะ เออ กินเข้าไป ผักนะจ๊ะ ผักเป็น เอ่อ ผักอีแม่ปลูกอยู่หลังบ้านเนาะ อีหล่าก็เก็บมากิน แซ่บมาก เป็นผักปลอดสารพิษเด้อจ้ะ แซ่บหลาย กินไปเลย อีหล่ามักกิน เอ่อ แครอทเนาะ ลวกแครอทนิดนึงนะคะ เออ หอมหอม อันนี้แหละ แม่ก็ปลูกคือกันอยู่หลังบ้าน แบบหัวใหญ่แฮง กินหัวเข้าไป อื้อ หัวดอกนี้คือแบบ หืนแล้วแบบ อืม ขึ้นดังเลย ตาเหลือกเลยจ้า เออ กิน อีหล่ามักกินแครอทเนาะ กินหลายส่ำใดก็ได้ กินแบบคือจั่งขนมเลย มัน มัน มันแซ่บแหม มัน มัน มันหวานแบบกินเพลินอะ แซ่บ อ๋อ กินกินกินเข้าไปเลยจ้า ผักชี ผักชีนี่แบบ ผักชีนี่แบบบ่หืนแฮงนะจ้ะ แบบ แบบแซ่บเนาะ เพราะว่าเราปลูกแบบ ปลูกแบบปลอด ปลอดสารพิษแหม บ่ได้ อั่น บ่ได้ใส่สารเคมีแหม เอากุ้งมาแกล้มพร้อมเลยจ้า เพราะว่า ไอ้ซั่วข้าวปุ้นนี่แบบ อีหล่าใส่ อั่น บักพริกผงหลายโพดแหม บัดนี้มัน มัน มัน มันเผ็ดแหม <laughs> เออ กินกุ้งกับเข้าไป อุ้ย แซ่บแซ่บ ปลาแดกแบบตึงแฮงเด้อจ้า เพราะว่า อั่น อีหล่าใส่ปลาแดก อั่น ที่อีแม่ต้มไว้แหม แบบ โอ๊ย ตึงแฮงอีหลี ใส่เข้าไปแบบโหน่ง กินแบบแฮง แล้วก็มี อั่น แมงวันมาตอมพร้อม แมงวันก็อยากกินนำ เบิ่งดูล่ะ มันสิแซ่บปานใดซั้นน่ะ แมงวันมาตอมตอมเอาอยู่นั่นล่ะ ฝูงบินต่ำเนาะ อันนี้อีหล่ากินอยู่หน้าบ้านเด้อจ้า เป็นประมาณนี้ บ้านอีหล่าอยู่ข้างโรงเรียนเนาะ ก็สิ ก็สิเห็นรั้วโรงเรียน เห็นต้นไม้ เห็นวิวอิหยังซี้ อืม กินชิลชิลอยู่หน้าบ้านซี้นะ ต้นหอมแบบใหญ่แฮง ต้นหอมแบบรอบนี้แม่ปลูกแบบต้นอั่วรั่วต้นใหญ่แฮง แต่กี้เพิ่นได้พันธุ์มาเนาะ จาก จากยโสเนาะ จาก จากเอื้อยเนาะ อั่น พี่เขยเลาเอามาให้ปลูกแล้วบัดนี้มันเป็นต้นหอมยักษ์แหม ใหญ่แฮงอีหลี ว่าแม่นส่ำ ว่าแม่นส่ำนิ้วโป้งพู้นล่ะเว้ย ใหญ่แฮงคัก เป็น เป็นต้นหอมยักษ์เนาะ แบบว่า แบบว่าถ้าต้นใหญ่หัวมันก็สิใหญ่จั่งซี้เนาะ เออ อันนี้เป็นอิหยังสายบัวบ่ สายบัวเอามากินกับแซ่บแซ่บจ้ะ แต่ว่าก็เช็กแหน่ล่ะ มันสิมีปลิงทางในรูมัน <laughs> เช็กแหน่เด้อ ยำเข้าไปบัดเหนียวตุ้ยไปแบบกินปลิงสิว่าเว้ย ย้าน อืม แซ่บแซ่บ หิวข้าวนำแหละ กินตอนบ่าย บ่แม่นตอนเที่ยง กินบ่ายกว่ากว่าเกือบบ่ายสอง อันกะหล่ำ กะหล่ำม่วงน่ะ อิหล่าลวกเดะ เพราะว่าถ้าบ่ลวกน่ะมันขมเดะจ้ะ ขม กิน กินบ่ได้เลย ต้องเอาไปลวก ไปลวกไคแหน่มันบ่ขมปานใด ตื่นเช้าหลายมื้อนี้ก็เลยเป็นบ่ส่วง ก็เลย เออ หาแนว อั่น อิหยังเผ็ดเผ็ดนัวนัวมากิน ตื่นเช้าโพด ร่างกายปรับตัวบ่ทัน <laughs> อืม กุ้งอีหล่าก็เอาไปต้มใส่กับน้ำปลาแดกเดะ ก็คือ ก็คือแบบว่า อั่น ฟีลแบบว่า เออ ต้มแล้วก็เอากุ้งมาต้มนำ เพราะว่าเราบ่อยาก เราบ่อยากค้างหม้อแล้วต้มกุ้งอีกเทื่อหนึ่งไง ต้มไปนำกันเลยจ้า ต้มไปกับน้ำปลาแดกเลยแบบ น้ำปลาแดกก็สิได้กลิ่นกุ้ง ก็สิแบบแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเดะพี่น้อง ก็สิแบบ ก็สิหอมกุ้ง กุ้งก็สินัวไปเลยบ่ต้องปรุงหยังเลยน่ะ เออ ก็จะแซ่บเนาะ อีหล่ามักกินผักเด้อจ้า ผักอิหยังก็กินได้เบิด กิน กิน กินได้ทุกผักเลย เป็นผักกาดผักอิหยังกิน กิน กินได้เบิดทุกผักเลยจ้า เป็นคนมักกินผักเนาะ มักกินผักญ้อนเบิ่งคลิปยายนีเด้อ ยายนีสวีเดนน่ะ กินผักคือเลาเลยก็แบบแซ่บมากับเลาแต่พู้นเลยอะ คลิป คลิปไอ้ต้นแบบเป็นแบบไอดอลเลยอะ คลิปยายนีอะ ยายนี ไอ้อะไรนะ หนูนาสวีเดนบ่ ชื่อเพจเพิ่นน่ะแหม ที่เลากินผักเก่งเก่งน่ะ เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แครอท แครอทแบบลวกหน่อยหนึ่งแบบหวานแรง แซ่บแซ่บ แซ่บคักกว่ากินสด กินสดก็แซ่บอยู่แต่ว่าลวกหน่อยหนึ่งก็แซ่บกว่านั้นอีกอะนะ อืม อืม สิเบิดละ พอดีอิ่มเดะจ้า <laughs> บ่ บ่ บ่สะใจ บ่สะใจพี่น้อง เอาอีก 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 แซ่บ